ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย พวกนาค อาศัยขุนเขาชื่อหิมวัน มีกายเติบโตมีกำลัง ครั้นมีกายเติบโตมีกำลังที่ขุนเขานั้นแล้ว ย่อมลงสู่บึงน้อย ครั้นลงสู่บึงน้อยแล้ว ย่อมลงสู่บึงใหญ่ ครั้นลงสู่บึงใหญ่แล้ว ย่อมลงสู่แม่น้ำน้อย ครั้นลงสู่แม่น้ำน้อยแล้ว ย่อมลงสู่แม่น้ำใหญ่ ครั้นลงสู่แม่น้ำใหญ่แล้ว ย่อมลงสู่มหาสมุทรสาคร นาคพวกนั้น ย่อมถึงความโตใหญ่ทางกาย ในมหาสมุทรสาครนั้น แม้ฉันใด ภิกษุ อาศัยศีล ตั้งอยู่ในศีลแล้ว เจริญอริยมรรคอันประกอบด้วยองค์แปด กระทำให้มากซึ่งอริยมรรคอันประกอบด้วยองค์แปด ย่อมถึงความเป็นใหญ่ไพบูลย์ในธรรมทั้งหลาย ฉันนั้นเหมือนกัน ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ภิกษุอาศัยศีล ตั้งอยู่ในศีลแล้ว เจริญอริยมรรคอันประกอบด้วยองค์แปด กระทำให้มากซึ่งอริยมรรคอันประกอบด้วยองค์แปดอย่างไรเล่า ย่อมถึงความเป็นใหญ่ไพบูลย์ในธรรมทั้งหลาย ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ภิกษุในธรรมวินัยนี้ ย่อมเจริญสัมมาทิฏฐิ อันอาศัยวิเวกอาศัยวิราคะ อาศัยนิโรธน้อมไปในการสละ ย่อมเจริญสัมมาสังกัปปะ อันอาศัยวิเวกอาศัยวิราคะ อาศัยนิโรธน้อมไปในการสละ ย่อมเจริญสัมมาวาจา อันอาศัยวิเวกอาศัยวิราคะ อาศัยนิโรธน้อมไปในการสละ ย่อมเจริญสัมมากัมมันตะ อันอาศัยวิเวกอาศัยวิราคะ อาศัยนิโรธน้อมไปในการสละ ย่อมเจริญสัมมาอาชีวะ อันอาศัยวิเวกอาศัยวิราคะ อาศัยนิโรธน้อมไปในการสละ ย่อมเจริญสัมมาวายามะ อันอาศัยวิเวกอาศัยวิราคะ อาศัยนิโรธน้อมไปในการสละ ย่อมเจริญสัมมาสติ อันอาศัยวิเวกอาศัยวิราคะ อาศัยนิโรธน้อมไปในการสละ ย่อมเจริญสัมมาสมาธิ อันอาศัยวิเวกอาศัยวิราคะ อาศัยนิโรธน้อมไปในการสละ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ภิกษุ อาศัยศีล ตั้งอยู่ในศีลแล้ว เจริญอริยมรรคอันประกอบด้วยองค์แปด กระทำให้มากซึ่งอริยมรรคอันประกอบด้วยองค์แปดอย่างนี้แล ย่อมถึงความเป็นใหญ่ไพบูลย์ในธรรมทั้งหลาย